ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาลให้อำนาจพระปริตรที่ข้าพเจ้าจะได้ทำการสวดในเวลานี้จงมีฤทธิ์มีอานุภาพ กั้นกระแสแห่งอกุศลวิบากที่ทำให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับความเดือดร้อนอยู่ในเวลานี้ และจงเปิดทางให้กุศลวิบากนำผลมาแก้ไขอาการเจ็บป่วยหรือการก่อกวนของอมนุษย์ผีปีศาจ ให้กลับมาเป็นปกติ และให้อำนาจชั่วร้ายอำนาจชั้นต่ำมลายสิ้นไป รัตนปริตร ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใดสถิตผืนดินหรือเหล่าใดสถิตอยู่อากาศซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่านั้นจงเบิกบานใจแล้วรับฟังถ้อยคำของพระพุทธเจ้าโดยเคารพเถิด เพราะฉะนั้น ขอชาวทิพย์ทั้งหลายทั้งหมดจงตั้งใจฟังจงมีเมตตาจิตในหมู่มนุษย์มนุษย์เราใดย่อมอุทิศบุญให้ทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะฉะนั้นเหล่าชาวทิพย์ทั้งหลายจงอย่าประมาทในการช่วยเหลือรักษามนุษย์เหล่านั้น ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่นหรือรัตนะอันประณีตในสวรรค์ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะอันนั้นที่จะเสมอด้วยพระตถาคตไม่มีข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยคำสัตย์นี้ขอความปลอดภัยจงมีแก่ท่านทั้งหลาย พระศากยมุนีผู้มีพระหฤทัยตั้งมั่นทรงบรรลุธรรมใดอันเป็นที่สิ้นกิเลสปราศจากราคะเป็นอมตะธรรมประณีตสิ่งไรๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มีข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยคำสัตย์นี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทรงสรรเสริญสมาธิอันใดว่าเป็นธรรมอันสะอาด ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใดว่าให้ผลโดยลำดับสมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มีข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยคำสัตย์นี้ขอความปลอดภัยจงมีแก่ท่านทั้งหลาย พระสาวกของพระสุคตเจ้าผู้เป็นพระอริยบุคคลแปดจำพวกแบ่งเป็นสี่คู่อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว ท่านเหล่านั้นเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาทานทานทั้งหลายที่เขาถวายในพระอริยบุคคลเหล่านั้นย่อมมีผลมากข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยคำสัตย์นี้ขอความปลอดภัยจงมีแก่ท่านทั้งหลาย พระอรหันต์เหล่าใดประกอบดีแล้วมีใจมั่นคงในศาสนาของพระพุทธโคดมเป็นผู้ปราศจากความอาลัยพระอริยบุคคลเหล่านั้นถึงพระอรหันต์ที่ควรถึงยังเข้าสู่พระนิพพานดับกิเลสได้แล้วเสวยผลอยู่ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยคำสัตย์นี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เสาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้วไม่หวั่นไหวด้วยพายุสี่ทิศฉันใด บุคคลเหล่าใดได้เห็นอริยสัจทั้งหลายพระตถาคตเจ้าเรียกผู้นั้นว่าเป็นสัตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมฉันนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยคำสัตย์นี้ขอความปลอดภัยจงมีแก่ท่านทั้งหลาย พระโสดาบันจำพวกใดทำให้แจ้งอริยสัจที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้งทรงแสดงไว้ดีแล้วถึงแม้ว่าพระโสดาบันจำพวกนั้นจะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้าท่านก็ไม่ถือเอาภพที่แปด ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยคำสัตย์นี้ขอความปลอดภัยจงมีแก่ท่านทั้งหลายความเห็นผิดในกายความสงสัยในพระนิพพานความถือผิดอย่างงมงายอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่สังโยชน์ธรรมเหล่านั้นย่อมเป็นอันพระโสดาบันละได้แล้วพร้อมด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งทีเดียวอันหนึ่งพระโสดาบันเป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ไม่อาจเพื่อที่จะกระทำอภิฐานหกคืออนันตริยกรรมห้ากับการนับถือศาสนาอื่นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยคำสัตย์นี้ขอความปลอดภัยจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้นยังทำบาปกรรมทางกายวาจาหรือใจไปบ้างเพราะความพลาดพลั้ง ท่านก็ไม่อาจจะปกปิดบาปกรรมนั้นได้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสความที่พระโสดาบันผู้เห็นบทคือพระนิพพานแล้วไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นไว้ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความปลอดภัยจงมีแก่ท่านทั้งหลาย พุ่มไม้งามในป่าที่แตกยอดอ่อนสะพรั่งในเดือนแรกของฤดูร้อนแห่งฤดูร้อนฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐอันให้ถึงพระนิพพานเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลายก็อุปมาฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยคำสัตย์นี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้าย จงมีแก่ท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงรู้ธรรมอันประเสริฐประทานธรรมอันประเสริฐทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐเป็นผู้ยอดเยี่ยมได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยคำสัตย์นี้ขอความปลอดภัยจงมีแก่ท่านทั้งหลาย กรรมเก่าของพระอริยบุคคลเหล่าใดสิ้นแล้วกรรมสมภพใหม่ย่อมไม่มีพระอริยบุคคลเหล่าใดมีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไปพระอริยบุคคลเหล่านั้นมีพืชสิ้นไปแล้วมีความพอใจงอกไม่ได้แล้วเป็นผู้มีปัญญาย่อมปรินิพพานดับสนิทเหมือนดวงประทีปฉะนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยคำสัตย์นี้ขอความปลอดภัยจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ชาวทิพย์เหล่าใดสถิตพื้นดินหรือเหล่าใดสถิตอยู่อากาศได้รวมกันในที่แห่งนี้ ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระพุทธเจ้า ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระธรรมขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระสงฆ์ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชากันมาแล้วขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ท่านทั้งหลาย จบรัตนปริต